สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพาน ด้านล่างก็เป็นคลองลัดโพธิ์ อยู่ด้านใต้ของ สะพานภูมิพล บริเวณนี้ก็มีสวนสุขภาพลัดโพธิ์ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดกลางที่อยู่ใต้สะพานภูมิพล1ตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ หลังเสร็จสิ้นการก่อสร้างสะพาน หลายหน่วยงานนะครับก็ร่วมมือการพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ออกกำลังกาย ภายในสวนสุขภาพลัดโพธิ์นะครับก็จะมีการจัดแสดงโครงการพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วก็ประเพณีและวัฒนธรรมชาวมอญ นอกจากนี้บริเวณทางเข้าสวนสุขภาพลัดโพธิ์ก็ยังมีการจัดแสดงพระราชดำรัสสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ได้ศึกษา และมีลู่วิ่งเพื่อออกกำลังกาย มีทั้งช่วงผ่านริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านบึงน้ำ เหมาะแก่การออกกำลังกายเดินเล่นแล้วก็พักผ่อน คลิปนี้ผมจะพามาดูงานก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นงานก่อสร้างเขื่อนทางเดินริมคลองลัดโพธิ์ ก็มีการตอกเสาเข็มเสร็จไปบ้างแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำพื้นทางเดินริมคลอง คลองลัดโพธิ์ก็เป็นชื่อคลองเดิมบริเวณตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เดิมก็มีลักษณะตื้นเขิน ต่อมาได้จัดสร้างเป็นโครงการตามพระราชดำริ เป็นการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร โดยยึดหลักการเบี่ยงน้ำ ภายใต้การดูแลของหน่วยงานหลัก3หน่วยงานก็คือกรมชลประทานกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้ ก็มีการไหลวนคดเคี้ยวมีความยาวถึง18กิโลเมตร เรียกว่าคุ้งบางกระเจ้า ก็มีการเพาะปลูกทำสวนในพื้นที่ประมาณ 12,000 ไร่ ในอดีตของลัดโพก็เป็นที่สัญจรของเรือก็จะมีเรือพายเรือหางยาวแล้วก็เรือทั่วไปนะครับ บริเวณคลองลัดโพก็มีการลักน้ำออกสู่อ่าวไทยคลองก็มีความกว้าง 8-10 เมตร ความยาวตลอดคลอง 600 เมตร เมื่อเวลาผ่านไปนะครับความนิยมในการสัญจรทางน้ำก็ลดลงมีการตัดถนนเข้ามานะครับ ผู้คนในย่านบางกระเจ้า ก็มานิยมใช้รถยนต์มากขึ้น เมื่อก่อนก็มีการใช้เรือนะครับเดินทาง ไปทุกหนทุกแห่งนะไปคลองเตยบ้างนะครับไปทางบางนาบ้างก็โดยใช้เรือนะ แต่มาระยะหลังนะครับมีถนนตัดผ่านแล้วก็เข้าตามหมู่บ้านทุกซอกทุกซอยชาวบ้านที่อยู่ในคุ้งบางกระเจ้าก็ซื้อรถกันมากขึ้น เรือก็ปล่อยทิ้งนะครับ ก็มีหลายบ้านนะ ที่เก็บแต่เพียงไม้พายนะครับเอาไว้เป็นที่ระลึก เมื่อไม่มี เรือแล่นผ่านนะครับนานวันเข้า คลองลัดโพก็จึงมีคนมาสร้างบ้านริมคลอง ก็สร้างมากขึ้นมากขึ้นนะครับ พอนานวันคลองก็ตื้น เพราะว่าไม่มีการดูแลไม่มีคนมาใส่ใจนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้การระบายน้ำก็ไม่เต็มประสิทธิภาพ เหลือความกว้างไม่ถึง3 เมตร ก็เหมือนคลองทั่วไปนะครับที่มีคนมาบุกรุกริมคลองนะคลองก็จะตื้นเขิน ในที่สุดก็ระบายน้ำไม่ได้นะครับ เมื่อเข้าฤดูน้ำหลากก็จึงเกิดน้ำท่วมขังซ้ำซากทุกปีถนนก็สัญจรไม่ได้น้ำท่วมนะครับเรียกว่าสูงถึงพื้นรถเลยนะรถเสีย เต็มไปหมดนะครับ ยาวติดกันเป็นกิโลกิโลทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ความเดือดร้อนนี้นะครับทราบถึงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก็ได้ทรงห่วงใย ทรงหาหนทางช่วยเหลือวิเคราะห์ปัญหา จึงมีพระราชดำริให้พัฒนาใช้คลองลัดโพซึ่งเดิมก็มีความตื้นเขิน ขุดให้มีความลึก7 เมตรแล้วก็มีความกว้าง80 เมตรให้มีการระบายน้ำออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยอย่างสะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากเดิมน้ำต้องไหลอ้อมแม่น้ำเจ้าพระยาที่คดโค้งถึง16 กิโลเมตรนานถึง5 ชั่วโมงแต่ปัจจุบันก็ใช้เวลาเพียง10 นาทีเท่านั้น โดยประตูระบายน้ำคลองลัดโพก็จะเป็นตัวควบคุมการไหลของน้ำมีทั้งหมด4 ช่องแต่ละช่องก็มีความสูง14 เมตรกว้าง9 เมตร 55 เซนติเมตรระบายน้ำได้วันละ40 ล้านลูกบาศก์เมตร คลองลัดโพ ก็เป็นคลองที่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีกระแสพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ.
2549 ว่าเป็นสถานที่ตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำที่ต้องการความรู้เรื่องเกี่ยวกับเวลาน้ำขึ้นน้ำลง หากบริหารจัดการน้ำให้ถูกต้องก็จะสามารถแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ พระองค์ยังได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคทรงเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพธิ์และทรงเปิดสะพานภูมิพล1และสะพานภูมิพล2เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2553 นับแต่การก่อสร้างคลองลัดโพธิ์แล้วเสร็จและเปิดใช้ก็ไม่เกิดอุทกภัยในคุ้งบางกระเจ้าอีกเลย ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคลองลัดโพธิ์แล้วก็นำความคืบหน้าการสร้างเขื่อนปากคลองลัดโพธิ์ มาฝากนะครับตอนนี้กำลังจะมีการสร้างทางเดินเมื่อก่อนก็ไม่มีทางเดินนะครับตรงนี้ตอนนี้ก็จะสร้างทางเดินให้มีเหมือนฝั่งตรงข้าม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ